อ่าครับ
ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าก่อนที่จะได้เป็นอย่างนี้เนี่ยจะเป็นยังไงใช่ไหมคะงั้นเพื่อนๆก็ตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้า
จ้า
ค่ะป้าชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อป้าแป้นค่ะ
ป้าแป้น
อืม แล้วที่เห็นจากป้ายค่ะกลุ่มพัฒนาอา อาชีพสตรีปลายน้ำค่ะคือเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะป้า
อ๋อ ก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า พัฒนาชุมชนเขาให้เราตั้งเป็นกลุ่ม กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านปลายน้ำ
อ๋อ
เออเขาพัฒนาชุมชนเขาให้เราตั้งว่าเออ คนในหมู่บ้านนี้จะได้มีงานทำแล้วก็จะได้มีส่งวัตถุดิบให้เราคือกล้วยสับปะรดอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็มีของทำตลอด เกลือฉาบกล้วยฉาบ เน้นกล้วยกับสับปะรดเป็นหลักนะที่ทำเยอะ
แล้วอย่างสินค้าที่ขายดีที่สุดอะคะป้าคือเป็นชีสเค้กสับปะรดเปล่าคะ
ก็ขายดีทุกตัวนะ อ่าชีสเค้กสับปะรดขายดี อันดับหนึ่ง กล้วยกวนสับปะรดกวนก็ขายดี เออ
แล้วอันนี้คือ คนที่มาซื้อนี่คือจะหายอย่างเดียวหรือว่า ทั่วไปเลยคะ
ทั่วไป
อ๋อซื้อ
อืมของป้าคือว่าตอนเนี้ย สมัยก่อนก็ไปขายข้างวังโกลเด้นเพส
อ๋อ
นะมีข้างวังพอต่อมาตอนหลังมันเงียบๆก็ไม่ได้ไปก็ขายอยู่กับบ้านก็มีลูกค้ามาซื้อตลอดเพราะว่าขนมมันเราเน้นคุณภาพ
ป้าทำมีคุณภาพ
อืม
ค่ะ
ทำเน้นคุณภาพคนหัวหินเข้ามาซื้อบ่อย
อืม
วิ่งข้างวังเนี่ยคนในวังก็ซื้อกินแล้วติดใจไงเขาก็ตามป้ามาบ้านนี่แหละ
แล้วอยากจะรู้ว่าตอนนี้ป้าได้ส่งออกที่ไหนหรือเปล่าคะหรือว่าขายที่ร้านอยู่
ขายที่ร้านแล้วก็มีลูกค้ารับไป
อ๋อ
แล้วแต่เขานะกรุงเทพมั่งหัวหินก็มี แต่ว่าเป็นบางจุดหัวหินนะบางทีเขาจะเอาแยมเราไปป้ายเอง
อ๋อเอาที่ป้ากวนไปใช่ไหมคะ
อ่า เอาเออที่ป้าคนนั่นแล้วเขาก็ไปป้ายเขาเอง
งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
อ่า
วิวกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวป๊อปเรากำลังดูป้าจัดบรรจุภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ถุงอยู่ ดูสิดูขั้นตอนการทำ
แค่นี้เรียบร้อยขายได้
อืม อ้าวบอลทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ่ากำลังป้ายเลยไส้สับปะรด
ทำยากไหมบอล
ก็ยากอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าขนมปังแตกแบบนี้นะครับ ก็ใช้ไม่ได้ครับ
อืม งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยป้าห่อกันนะออย
ครับ ก็ขอโทษนะครับป้าอยากจะถามว่าไส้นี้นะครับ มันวิธีการทำมายังไงว่ากว่าจะได้เป็นไส้นี้ครับ
อ๋อ สับปะรด บดให้ละเอียด
ครับ
แล้วก็เอามา แบบกวนกวนให้แห้งหน่อยอะเป็นแยมใส่น้ำ น้ำสับปะรดอย่าให้หมดบีบไม่ต้องบีบน้ำออก
อืม
ใส่น้ำด้วย
ครับ
แล้วก็มากวนใส่เกลือหน่อยเดียวน้ำตาลไม่ต้องใส่แต่ใส่นิดหน่อย
ก็เสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้
ใช่
แล้วก็เอามาใส่ในหม้อแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้มันแข็งตัว
ใช่ ใช่
แล้วก็ป้ายใส่อย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่
ก็ นี่พอเหมาะนะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บ ปิด กดนิดนึง เสร็จแล้วครับ
อ่าได้กล่องอ่ะทำให้เขาดู
ชีสเช็คนะครับ
ก็คือบรรจุภัณฑ์ของชีสชีสเค้กทั้งหมดเลยนะคะ
อ่า
อยากจะทราบว่าป้ารับมาจากที่ไหนอะคะ
อ๋อสับปะรดมาจากไร่ลูก
อ๋อมาจากอะไร
อ่ามาจากไร่อ่ามาจาก
อยากจะทราบราคาของแต่
อ๋ออันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้สามสิบห้ายี่ห้ายี่สิบยี่สิบลูกอ่า
ขนาดมากเลยครับนี่
อ๋อ
จ้า
ก็เพื่อนๆก็ลองมาแวะดูได้นะคะสินค้าถูกๆที่นี่ค่ะ
อ่า
อยู่ที่ไหนครับ
แล้วก็ ดีที่สุด
อยู่อำเภอปานค่ะอยู่หมู่บ้านปลายน้ำจ้า
ค่ะเย้
ค่ะ แนนค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๊บค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่ไร่สับปะรดกันแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการปลูก วิธีการผลิต วิธีการแปรรูปสับปะรดนะคะ ว่าก่อนที่จะออกมาเป็นขนมให้เรารับประทานนั้น ต้องผ่านขั้นตอนและกระบวนการอะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะ งั้นก่อนอื่นเราไปชมบรรยากาศการมีไร่สับปะรดอยู่แถวๆนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงสมโพธซึ่งเป็นเจ้าของไร่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ลุง ก่อนอื่นก็ต้องขอทราบเกี่ยวกับ ความเป็นมาก่อนได้ไหมคะว่าทำไมคุณลุงถึงเลือกที่จะทำสับปะรด แบบนี้คะ
ก็ ทำมาตั้งแต่พ่อแต่แม่แล้ววะ
อืมค่ะ
พ่อแม่ทำมาก่อน แล้วก็เลยไม่รู้ทำอาชีพอะไรก็เลยทำสับปะรด
ค่ะ
มานี่แหละ
อ๋อค่ะ
แล้วขอทราบได้ไหมคะว่ามีวิธีขั้นตอนการปลูกยังไงบ้างอะคะ
อ๋อขั้นตอนแล้วก็ เตรียมดินก่อนนะถ่ายพรวนเตรียมดินเนี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ปลูก แบบนี้
อ๋อ
แล้วระยะต้นมันนะห่างประมาณสามสิบเซนหนึ่งฟุตนะ ระยะของต้นนะนะระยะช่วงกันแล้วร่องร่องที่ฟางเนี่ยประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะ ที่ร่องฟาง
ค่ะ
ส่วนมากจะทำเป็นสี่แถวเพราะเราจะได้ฉีดพ่นปุ๋ยพ่นยาได้สะดวก
อืมค่ะ
คือร่องฟางเนี่ยเป็นร่องที่เราเดิน ทำแบบเนี้ย
แล้วค่ะแล้วก็มีขั้นตอนการระยะเวลาการดูแล
อ๋อหลังจากปลูกแบบนี้แล้วนะ พอฝนตกไปเนี่ยเราก็จะใช้ยาฆ่าหญ้าคือพวกสาร ไอ้นี่โบมาซิล ผสมกับ สารอะบิทิน หนึ่งกิโลต่อน้ำหนึ่งพันลิตรฉีดพ่นเข้าไปตามในดินเนี่ยเพื่อให้ฆ่าหญ้าไม่ให้หญ้าขึ้นและคุมหญ้าไม่ให้หญ้าขึ้นมาอีก แล้วหลังจากนั้นก็พอต้นรัดยอดใส่เขาแล้วก็ปลูกไปประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วเอาปุ๋ยสูตรยี่สิบเอ็ด ใส่ไปที่โคน หลังจาก
ค่ะ
หลังจากประมาณได้ประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนประมาณเนี้ยก็ฉีดพ่นไอ้พวกเหล็กธาตุเหล็กธาตุสังกะสีอะ ฉีดพ่นไป แล้ว
แล้วพอเราได้ พอเราได้เก็บเกี่ยวลูกสับปะรดแล้วอะค่ะสามารถนำสับปะรดที่เราได้นี่มาแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะ
โอ้ก็มันได้หลายอย่างส่วนมากจะทำส่งโรงงานโรงงานจะแปรรูปหลายอย่างไปแปรรูปเป็นสับปะรดกระป๋องแบบนี้หรือว่าไปเข้ากวนมาอะไรแบบนี้ บางบางโรงงานบางแห่งเขาก็ อาจจะไปทำพวกสับปะรดอบแห้งพวกนี้แต่สับปะรดอบแห้งเนี่ยก็ใช้สับปะรด สุกแค่สี่เดือน อายุจากวันที่หยอดลงไปเนี่ยสี่เดือน สี่เดือนถึงสี่เดือนครึ่ง ซึ่งยังไม่สุก ในในสี่เดือนเนี่ยยังไม่สุกแต่สับปะรดจะสุกเร็วตรงประมาณห้าเดือน ห้าเดือนจะสุกจากวันที่เราหยอดแก๊สลงไปอย่าหยอดบังคับให้ออกลูกอะ ประมาณห้าเดือนถึงจะสุก แต่ถ้าโรงงานอบแห้งเนี่ยก็ใช้แค่ประมาณสี่เดือนครึ่งซึ่งเป็นสับปะรดดิบ แล้ว พอเข้าโรงงานเนี่ยโรงงานนี่ส่วนมากจะใช้สับปะรดสุก ที่เข้ากระป๋องนะนะเข้ากระป๋องก็คือไปแปรรูปเข้ากระป๋องมันได้หลายอย่างบางทีเป็นสับปะรดน้ำเชื่อมสับปะรดต้มไปทำอาหารอะไรแบบนี้แล้วแต่ประเทศบางประเทศก็จะสั่งอะไรแบบนี้มันไม่แน่นอนนะ
ค่ะ
แล้วถ้าสับปะรดที่เสียเราสามารถนำมาทำอะไรได้ไหมคะ
อ๋อสับปะรดที่เสียคือสับปะรดที่ไปส่งโรงงานแล้วอะสับปะรดบางลูกบางเนี้ยมันไม่ได้มาตรฐานของโรงงานคือเป็นเนื้อแกนหรือลูกเล็กหรือว่าเอ่อ บางครั้งมันช้ำอะไรแบบเนี้ย โรงงานก็จะตีกลับมา เราก็เอาสับปะรดที่เสียแล้วนั้นนะไปขายให้กับคนที่เขาจะไปเข้าปอกเข้าโรงกวนปอกส่งโรงกวนหรือเป็นอาหารสัตว์อะไรแบบเนี้ยอาหารสัตว์ที่นี่ก็ถือวัวนะวัวที่วัวกินอยู่
อืม ค่ะก็ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณลุง
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสับปะรดหรือว่าขั้นตอนการทำทุกอย่างเลยอะค่ะ
Ela desce rebolando com seu jeito instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta.